ทวารวดีเนี่ยเราเจอหลักฐานก็คือเหรียญจารึกนะคะที่เป็นเหรียญเงิน เคยวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เหรียญเงินของทวารวดีเนี่ยนะคะมีพีคของเอ่อแร่เงินอาจารย์ แร่เงินเนี่ยสูงมากใช้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะคะไปกับอาจารย์สุรพลนาถพินทุนะคะก็ไปวิเคราะห์กันอันนั้นเอ่อเรานำ เหรียญเงินเนี่ยค่ะไปวิเคราะห์ปรากฏว่าที่คลองหกนะคะมหาลัยราชมงคลนะคะเขาก็วิเคราะห์ให้ปรากฏว่าแร่อื่นๆเนี่ยก็มีน้อยมากแต่ว่าในเหรียญเงินเนี่ยนะคะมีแร่เงินจริงๆเลยทำให้นี่คือต้นตออันหนึ่งของบ้านเราหรือเปล่าที่เรียกว่าเงิน
นิดนึงนะอาจารย์
นะคะ
ไม่มีความรู้หรอก ไปกับเขาที่คลองหกราชมงคล ก็ไปเจอเหรียญผิดถูกประการใดเดี๋ยวให้พี่ผอ.เป็นคนแก้ เราพบเหรียญทวารวดีเนี่ยที่มันหักแบบ half กับ quarter ก็คือเป็นครึ่งกับเป็นสี่รู้ไหมทำไมอาจารย์ แล้วก็ที่เขาบอกว่าไปไปเฟอร์เอเซเป็นเงินบริสุทธิ์ เขาใช้เงินที่เกือบบริสุทธิ์ในการเป็นเงินคือชื่อเงินในการหักใช้จริงๆตามน้ำหนักเงิน แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่เงินมันเป็นชื่อว่าเงินแต่เป็น มันเป็นกระดาษเป็นบัตรเป็นบัตรเครดิตแต่รัฐโบราณเงินเกือบบริสุทธิ์แล้วใช้คือใช้เงินจริงๆในการใช้จึงเป็นเงินโอ้นี่สุดยอดมาก
ผสม
เรา
เลย
เราถึงเรียกว่าเงินไง
โอ้ ใช่
แร่เงิน
ว่าไงอาจารย์เนี่ยเนี่ยพัฒนาพัฒนาดีไงวิทยาศาสตร์ทุกอย่างหรูหราหมดแต่เป็นนิกเกิล แต่สมัยก่อนพันกว่าปีก่อนคือเงินคือเงินงาหักใช้
ใช่
แล้วเอาวิทยาศาสตร์ตอบโจทย์พี่โอมีอะไรพูดไหมครับ
ก็ตามที่อาจารย์สาระบอกครับทุกทุกภูมิภาคของประเทศเนาะไม่ว่าไม่ว่าตัวเงินเนี่ยฮะคือถ้าภาษาอังกฤษคือ money เนาะสมัยก่อนเขาใช้ money เป็นตัวเงินจริงๆเป็นแร่ silver นี่แหละ ทางภาคเหนือในสมัยหลังหลังจากทวารวดีนะสมัยล้านนาเนี่ยเราก็เห็นมีเงินหลายรูปแบบเลยเวลาเขาใช้เขาก็ตัดแบ่งเหมือนกันครับไม่ว่าจะทรงยาวทรงป้อมทรงอะไรก็ตัดแบ่งมีหลักฐานลักษณะเดียวกันครับทางอีสานก็ตัดแบ่งเหมือนกันครับผม
ค่ะก็ประเด็นเรื่องเงินนะคะตอนที่วิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วเชื่อไหมคะว่าคำถามอันแรกคืออะไรที่ ครูอยากรู้ก็คือว่า กลับไปถามอาจารย์สุรพลว่าอาจารย์คะแล้วสมัยก่อนเขามีปลอมเงินไหมคะ อันนี้มันเป็นประเด็นนะประเด็นในการศึกษามันเป็นการเปิดกว้างทางวิทยาศาสตร์ให้เข้ามาศึกษาด้วยว่ายุคปัจจุบันมีการปลอมแต่ในอดีตล่ะนะคะแต่ส่วนใหญ่คิดว่า ในความรู้สึกส่วนตัวนะคะไม่ได้ว่ามาให้ทุกคนคิดเหมือนกันก็คือคิดว่าของในอดีตอะจริงทั้งนั้นอะนะคะอันนี้อันนี้ที่คิดนะคะนอกจากนี้เราเจออะไรอีกนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะช่วงกำลังโควิดมารู้สึกว่าที่ วัดพระงามที่นครปฐมเจอจารึกนี้เขาตื่นเต้นกันมากค่ะนะคะแต่ว่าพวกเราในประเทศเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกนะคะว่ามันจะตื่นเต้นตรงไหนแค่ว่าเจอไอ้ชิ้นหินอันนี้แล้วก็มีลายตัวโบราณเราก็พบว่าจารึกพวกนี้มันบ่งบอกถึงชื่อของกษัตริย์นะคะของเมืองศรีทวารวดีนะคะอันนี้ทวารวดี เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะพอมันมีชื่อปุ๊บมันก็คือจะมีสถานที่ที่มันเป็นเมืองจริงๆนะคะ